สวัสดีครับดูคิวแทนที่ครับ
ต้องถามเลย
โอ้เจี๊ยเขียว
เอามันวางได้ไหมเราจะเต็มมอง อ่ะโอเค
ขึ้นรถเข็นเลย นี่อะไรครับ
นี่ อ๋อแล้วให้เลี้ยวตรงนี้แล้วจะเอาลงยังไงอยู่ที่นู่น
อ๋อเอาขอโทษขอโทษอ่ะเรียกไปคืน
นั่งดีๆได้อย่ามาทางนี้นะมาทางนี้หนีบขานะ
เออ
อีเออค่ะพูดไม่เพราะอีกแล้ว
ค่ะ อืม ลงก่อนลงก่อน ขาสั่นขาสั่น เราจะเอาขาข้างล่างก่อน
จะเก็บของก่อน ไอวิวแชร์
ขาตั้งจะได้ไม่สั่น
ถอดยังไงไม่เคยถอดด้วย
เดี๋ยวดิ เตรียมสถานที่ก่อน
เบอร์ 14
<laughs> เอาช่วยนะคะ ได้อุปกรณ์ครบยัง
ถอดไปด้วยเล่นไปด้วยสนุกด้วย สนุกอยู่คนเดียว
เมื่อเช้าก็ฝนตกนิดเดียวครับ
โอ้คนถ่ายก็เราถ่ายแล้วคนเตรียมของก็เตรียมกัน ลำบาก คนเตรียมของก็ซื้อเตรียมอยู่ คนถ่ายก็เราถ่ายอย่างเดียวเลยไม่ช่วยเตรียมอะไรเลย
เขาก็ต้องเตรียมสถานที่
มอเตอร์ตัวนี้ต้องเปลี่ยนซีลคอด้วยเนี่ยซีลคอซีลกางเกงนะ มาซีลกางเกงคอก็กางเกงนะ
ขอก็กางเกงนั่นแหละ
ใช่
ภาษาเขมร
ภาษาเขมรนะเรียกข้อ
ภาษา วันนี้จะมาสอนภาษาเขมรวันละคำ
คอก็คือเขมรนะครับเอ้ยคอก็คือเขมร
<laughs> คอคือกางเกง
คอก็คือกางเกง
ละคำ
แล้วก็มาจับให้ด้วยนะครับ
เอาละ จับตรงไหน
จับตรงนี้เลยครับ
นะ
เอาอะไรมานั่งอ่ะ
จะไปเลย
ครับ คลิปนี้ก็จะพาชมแบบยาวๆเลยนะครับ ก็อย่ากดเลื่อนไปไหนนะครับ
ทอดนานไหม
ถอดก็ไม่นาน เรื่องถอดมันไม่นานอยู่แล้วลูกพี่แต่เรื่องประกอบเนี่ยสิ
ได้สุดเลยนานโอ้ยเดี๋ยวตีเอาฟัน
ไลฟ์สดจัดไป
ได้ถ่ายคลิปอยู่
แล้วก็ เดี๋ยวไปไลฟ์สดเลยดีกว่ามั้ง นะไลฟ์สดเลย สวัสดียามเย็นพี่น้อง FC ดีไหมไลฟ์สดเลยไหม จะได้นานหน่อยเนาะ
ได้สุดนาน แล้วค่อยไปตอนล้าง
แล้วค่อยไลฟ์วันประกอบไหม เนาะ
เออวันประกอบมันนานกว่าถอด
เดี๋ยวไลฟ์สดวันประกอบดีกว่าครับวันนี้ก็
มัน
จะถอด ก็อาจจะนานแหละ ประมาณสัก ไม่รู้กี่นาทีแล้ว <laughs> ไขควงให้หน่อยไขควงให้ก้อนหน่อยพี่ ปั๊มโอ้ปั๊มดับ มอเตอร์รุ่นนี้ผมไม่เคยถอดเลยนะครับ
ยัง พักผ่อนเลยวะ
ผมเคยถอดแต่โค90แล้วก็ไดกินฮะ
อะไร คนใครควง
โคตรงนี้ไม่ใช่หรอลูกพี่
เออเขาไปเองเขาลืม โอ้ เอาคนไป
ซีนจามตัว กลิ่นน้ำมันหึงเลย
ดูสิ
ใส่ไปก่อนแล้วกัน
โอ้โห
จับนะครับ
โอ้
เจ๊เขียวจับจะไม่อยู่เลย
จับไม่อยู่เลย ไม่จะบอก
ข้าวก็กินน้ำมาเที่ยง
เดี๋ยวก่อนดิ
โอ้เอาดีๆดิ ห่วย
ไม้เนี่ยมันขยับเห็นไหมน่ะ
ข้าวก็กินนะ
โอ้โหไม่อยู่หรอกกันนะ
เอาการหนีบไว้อะ
อ่ะ
จับนี่ก็ได้
มันก็ไม่ถนัดเลยดิ
เสียงแก๊กเลยเสียงมือคนหรือเปล่า
ตึงดีจัง อันนี้ก็จะวิ่งหนีอยู่นี่แหละโอ้
เงาะไปถึงไหนแล้ว
ก็บอกมันวิ่งหนีนะ
อ่ะ
ก็มันโทษคนจับอยู่นี่ไง
คนจับมาจับไม่คือ
มันวิ่งหนีคนจับอะดิ
<laughs> หมัว
คนจับจับแน่นอยู่แต่มอเตอร์มันวิ่งหนี ตัวคนจับนี่แหละ
เสื้อใหม่ก็จะเปิ้ลวันนี้แหละ นี่ได้เสื้อใหม่นี้ไม่อาบน้ำไปเลยอาทิตย์หนึ่ง
<laughs>
โอ้ ฉลองเสื้อใหม่เนาะอันนี้เสียคิวก็เสื้อใหม่เหมือนใช่ไหม
เจ้าใหม่
โอ้อันนี้ก็ไม่อาบน้ำไปเดือนหนึ่ง ใช่ไหม
เออว่า
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็อาบ
เดี๋ยวก็อาบเลย
ตอนเย็น
อ๋อจะเดือนหน้า
เดือนหน้าเน่าหมด
ใกล้สิ้นเดือนแล้วเด้นี่ ตอนนี้เราทำได้กี่วันนะเมื่อกี้ นานไหม
นาน
ถึงเดือนยัง
ไม่รู้
แต่สิ้นเดือนนี้ก็เดือนเลยเนาะ เนาะเราทำนี้ทำให้ทำไปถึงเดือนที่ไหนเนาะ
อืม ตอนที่เรา ที่หาซื้อ
ถ้า FC ท่านใด อะไร แบบ มีแนวทางบอกว่า ประกอบยังไงง่ายอะไรเนาะหรือว่าร้านอะไรนี่นะครับ แถวไหนมีนะครับแบบใกล้ๆเคียงบุรีรัมย์สุรินทร์อะไรอย่างนี้นะครับก็ ช่วยคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ นี่เบอร์ A B ตรงนี้อ่ะโอเคอ่ะ
โอ้หนู รักไม่ทัน
โรสนิมกิม
ไม่กิน
สนิมกิม
อีกตัวหนึ่ง
มันก็อยู่อย่างนี้นะ ผมไม่เคยถอดทำไมผมรู้เนี่ย มันดูไม่ยากเลย เพจ โอเคนะครับ
อยู่ฝั่งนี้เลย เอาไปขัด นี่ตู้ฝาตู้กับข้าว
นี่เฮ้ยเพจนี่มีแต่
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ะ ปกติต้องเป็นทองแดงไม่ใช่เหรอ เหมือนกับ เนี่ยเหมือนกับน้ำมันมันแห้งหรือเปล่าครับไม่รู้เนี่ยมันแดงเจ๋เลย แบบนี้ไม่รู้ว่าเสียยังนะครับเนี่ย แดงเจ๋เลยนะครับนี่แดงหรือสนิม
ใช่แล้ว
บางทีใส่กันอย่างนี้อย่างนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวหาตุ่มก่อนนี่ตุ่มเขาอยู่นี่ นี่ ใส่ไม่เข้าอ่ะ แล้วกลับฝั่งกันครับ เลื่อนมีอย่างนี้อย่างนี้ มีตุ่มบอกอยู่นะครับ
ตัวนี้อันนี้ตัว
เพจนี้ผมว่าสงสัยต้องได้ขัดใหม่นะครับเนี่ยโอ้โหดูดิเนี่ย สงสัยจะได้เรื่องสองตัวเนี่ย
ช่วยมันเป็น อะไร ไม่กิน
ทำไมเป็นหยักๆนี้นะ โอเคไม่เป็นไรแล้ว
10 นาที
หกเหลี่ยมเจ๊เขียว ขอยืดขาเลยนะครับ <laughs> โอ้น้ำมันเต็มเลย
พ่อคะ กินอะไรหน่อยไหม กินอะไรหน่อยไหมคะ
ไม่ครับโอเคเจ๊เขียวจับให้หน่อย
เดี๋ยวหนูไปเอาให้ แม่กินอะไรไหมคิวกินอะไรไหมพ่อกินอะไรไหม
ไม่กินค่ะ
กินอะไรเหรอ
บอกว่าไม่กินยัน
อาคิวกินอะไรบ้าง
เดี๋ยวไป
ไม่กิน
ทิ้งเอามากัดแม่ลูก
ไม่กิน
ยิกเอาไปยิก โอ้ยโอ้โหเอาไปยิก
โอเค
นู่น <laughs> ไปนู่นแล้ว
กระเด็นเลย
โอ้ โห ให้จับมาจับมา จับเลย จับมาจับเลย
ไม่รู้หกเหลี่ยมตอนนี้ถอดทำไมนะ ไม่ถ้าเกิดเป็นแบบ พวกโคพวกอะไรมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ผมจะถอดเอาไปส่งไปทำจำปาจำปามันรูดนะครับ จำปาจำปี
ข้างเดียวหรือสองพูดทั้งสอง
รูดข้างหนึ่งอ่ะ นี่จะได้ส่งไปทำทั้งสองเลย เฮ้ย
โอ้ตกใจหมดโอ้
ทำไมหลุดได้เลยเนี่ยไม่น้องไม่สาวน้อง
โอ้โห เราไปดูตรงนี้ ยันไหนขอดูจำบานหน่อย เหยียบมาใกล้ๆอีก
หนัก
จับกล้องไม่ได้มือมันเลอะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง สำรวจดูนี่ก่อน ตามจริงซีนไม่น่าจะ ซีนไม่น่าจะแบบ โอ้ซีนเป็นตามดเลยนี่ ผมว่า เดี๋ยวจะเอาให้ FC ดูนะครับเดี๋ยวเช็ดก่อนแป๊บนึง
โอ้มือก็สวยจริง
ทำไมมันจะไม่ร่วงนี่ขอบนี่ตามดเต็มเลย
อย่างนี้เนาะ
ไม่ยอมออกอีก ตามหมดเนาะ
เต็มเลย
ผ่านอีกแล้วผ่านอีกแล้วผ่านนี้
แล้วเสื้อสีขาวมา
ผมจะเคาะ เอา ซีลออกก่อนครับ หน้าสัมผัสอ่ะจะเคียวจับให้หน่อย เคาะเบาๆนะครับผมไม่ได้เคาะแรงนะครับเนี่ย มันเป็นสปริงข้างในนี่เลยครับผมว่า น่าจะคล้ายๆกับพวกซีลคอปั๊มคออะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้แน่นกันนะเนี่ย
เรานั่งเรียกว่าตรงไหนดี โอ้ขยับแล้วขยับแล้วนิดนึง
ตอนนี้เสียก็ไม่เป็นไรนะผมจะเปลี่ยนใหม่ได้
เอาดีแล้ว
นี่ โอ้ซีลแล้วก็ปิดเดียวเนี่ย
โอ้โห ทีนี้นั่นแท้มันขาดกันนะ
ซีลขาดหรือเปล่าเนี่ยจะมีสปริงอย่างนี้แหละ นี่สปริง
ขาดแล้วหนึ่งที
นี่นะครับ
ดูนะ
สปริงเนี่ยที่ผมเอาผ้ารองไว้ผมรู้แล้วว่ามีสปริงนะ
ว่าเป็นที่เราต่อ
สปริง
ขาดหนึ่งที
โอ้สปริงตั้ง6ตัวดิ อยู่ครบไหมเนี่ย
นี่อีกสอง นี่อีกหนึ่ง
1 2 3 4 5 6ครบนะครับ6ตัว
ไปวางตัวนั้นมันใส่
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ไม่ครบ
ซีล
ขาดแล้ว
ซีล
ไอ้ที่นั้นนี่แหละ
ซีลทำไมรวมเถอะ ซีลมีเยอะเลยเนาะ
นี่
ได้ หน้าสัมผัสตัวนี้ก็ น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเปลี่ยน
ไปเถอะ
ตามจริงดูไปนี่ถ้าเกิดขัดสักหน่อยแล้วก็ เปลี่ยนแต่ซีล ยางเอาได้บ่ซีลยางก็แตกได้นะดู ซีลยางข้างในนี่2ตัวนะ ก็แตกแล้วซีลยาง
สองตัวนี้แตกทั้งสองเลยนะ รถดำหมดแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะเช็คดูอีกทีนะครับ แต่ว่าอันดับแรกเลยลูกยางเนี่ยไปหมดแล้ว ผมว่าทางที่ดีนะจะรื้อทั้งสองตัวนะมอเตอร์นะ น่าจะรื้อนะส่วนชุดนี้ก็ ว่างเปล่าแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้ก็เหลือแค่ล้างทำความสะอาดแล้ว
ล้างทำความสะอาด นะพามาดูชุดนี้บ้าง
อ่ะแป๊บนึงนะคะจะทำ เดี๋ยวไม่ได้อีก เรามาดูชุด เรียน
นิ้ว
จำปา
ชุดบล็อกชุดนิ้ว
โอ้ยโอ้ยนะ เปลี่ยนนะ
โอเคนะ เนี่ยเดี๋ยวชุดจำปาไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ไปหมดแล้วเนาะ
ส่งไปทำสองตัวเลยไหมเมื่อกี้ ตัวละ1,500ตัวก็3,000
ส่งไปเลยก็ได้
ตัวเมียนั่นอีก เหลือตัวเมียนะตัวละ800สองตัวอีกโอ้หลายพันนะเกือบหมื่นนะ
ก็ ส่งไปเลย
<laughs> ถอดทั้งสองตัวนะ
ก็เหลือไม่กี่พันหรอกเราไปก็ไม่กี่พันหรอก
เอามันบอกเอามันเลย แต่ตัวนั้นมันยังอยู่สวยนะมันไม่ได้รูดคันนี้นะ
แต่ตอนนี้ไม่รูดแล้วเนาะ
ตัวนี้ก็แหว่งแล้ว แต่ถ้าเอาตัวเมียใหม่มาใส่ก็ได้อยู่
ตัวนี้
แต่ทางที่ดีก็ทำใหม่เลย
ก็นั่นเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยว
เสียเวลาทีหลังมันจะมีปัญหา
FC ว่าไม่คือหรอกรถน้องสายันนะมีแต่ของเก่าๆ ครับเดี๋ยวผมจะทำใหม่เลยนะครับ ทำดีๆไปเลย เนาะ นี่แหละปัญหา <laughs> ถอดไงได้ครับนี่ ปัญหาใหญ่ <laughs> ไอ้ถอดจังไหนได้ คราวนี้
คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อย
ถอดไม่ได้ก็มีแต่ตัดแล้วคราวนี้ลูกปืนนี่ลูกปืนนี่
ตัดอะไร เนี่ย
ลูกปืนนี่แหละ
ข้างบนนั่น
กดไลค์กดแชร์ให้คิวแสนดีด้วยครับ กด ติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับ
ช่องเคยเจริญพัฒนาใช่ไหม ตามช่องไหนช่องซอยเจริญพัฒนา
ต่อเริญพัฒนาครับคิวแสนดี เจ๊เขียวเหงื่อแตกเต็มหน้าเลย
เก้าอี้นั่ง
ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ยังไม่ทำอะไรครับ